ธกสแจ้งลูกค้าจ่อเลิกให้สิทธิ์ลุ้นรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคปรับเงื่อนไขจ่ายดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดเป็นผลตอบแทนตั้งแต่หนึ่งกคสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนากับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยพบกันคลิปนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารจากทางธนาคารธกสมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งลูกค้าว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกคสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ธกสได้ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคจากเดิมที่ผู้ฝากเงินประเภทนี้จะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากและสิทธิ์จับรางวัลโดยเปลี่ยนเป็นได้รับดอกเบี้ยเงินฝากตามประกาศอัตราดอกเบี้ยธนาคาร และยังคงใช้สมุดเล่มเดิมได้ตามปกติ ทั้งนี้ผู้ฝากยังได้รับสิทธิ์จับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคอีกสองครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นรอบสุดท้าย ซึ่งลูกค้าสามารถศึกษารายละเอียดผ่านเว็บไซต์ธนาคารที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท อาร์ โอ ดอท ที เอช หรือที่ธกสทุกสาขาหรือที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นอกจากนี้ทาง ไลน์ Official ของธนาคารก็มีการแจ้งเรื่องดังกล่าวเช่นกัน พร้อมระบุเหตุผลว่าธกสจะดำเนินการปรับเงื่อนไขผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค เพื่อให้การดำเนินงานของผลิตภัณฑ์เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยธปท ปรับเงื่อนไขผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคจากเดิมผู้ฝากได้รับผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเงินฝากและสิทธิ์ในการจับรางวัล เปลี่ยนเป็นได้รับดอกเบี้ยเงินฝากตามประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารรูปแบบบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคแบบขั้นบันได ตามระดับเงินฝากคงเหลือสิ้นวัน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประกาศจากทางธนาคารธกสที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ